ผมดร.ศุภชัย สุวรรณกนิษฐครับ เป็นผู้ดำเนินการในเรื่องของบ้านศิลปะศุภกนิษฐที่ อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ ตำแหน่งเดิมผมเป็นผมเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ซึ่งตัวเองเนี่ย พอพอเวลาชั้นม หนึ่ง สอง สามมันเรียนทัศนศิลป์แต่จะไม่มีครู <laughs> ผอ.ต้องสอนศิลปะเอง อยู่มาตั้งแต่บรรจุปีสองหกเนี่ย เราก็พบว่าจริงๆแล้ว ที่เด็กเราอะ ไม่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของงานศิลปะเนี่ย เพราะว่าไม่มีต้นแบบที่ดี ผมก็ถนัดในเรื่องการเขียนวาดคาบ portrait โดยใช้พาสเทล ก็ทำงานมาพอสมควร ก็คิดว่า องค์ความรู้ที่ได้ทำงาน ได้ฝึกฝนมาเรียนรู้มา ก็น่าจะแบ่งปันให้กับนักเรียนหรือเยาวชนผู้สนใจโดยทั่วไป โอกาสที่จะนำเด็กมาหาเราเนี่ย โอ้โหมันค่าใช้จ่ายมันมาก สู้เราสองคนไว้เราไปกันเพื่อนขับรถไปอุปกรณ์ใส่หลังรถไปอย่างที่ท่านเห็นนะ เด็ก กี่คนเราก็รับได้เพราะว่าเราไม่ต้องให้เขาขนมา ความปลอดภัยอะไรต่างๆเราไปเองไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายไม่ใช่เงินจากส่วนอื่นครับโครงการที่ที่ไปทำอย่างเช่นในวันนี้นะครับก็ไปที่โรงเรียนวัดบางไทร ก็ไปชวนเด็กวาดเส้นเล่นสีชั้นป สี่ ป ห้า ป หก ซึ่งโรงเรียนแห่งเนี้ย ตั้งแต่ผู้อำนวยการก็ไม่มีละ <laughs> แล้วจะไปหาครูศิลปะจากที่ไหน ฉะนั้นจาก จากที่เราไปพบว่าเด็กเขาก็สนใจ แล้วก็พอเราจะกลับมาอีกนะอะไรเงี้ยนั่นหมายถึงว่าในโรงเรียนในในชนบทโดยทั่วไปครับก็ยังขาดแคลนในเรื่องนี้ และไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องจิตวิญญาณซึ่งสำคัญนะนะแต่การศึกษาชาติเราไม่ได้มองเน้นในเรื่องนี้ ไปมองในเรื่องของการบริหารเบรนสมองซะมาก เกิดชุมแสงโตชุมแสง อยู่ชุมแสงรักชุมแสงพูดเกิดชุมแสงโตชุมแสง ชุมแสงรักชุมแสงตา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 ดำอ่า เวลาเราทำงานแล้วก็ให้มันเพลิดเพลินไปนะ ภาพแรกเสร็จหรือยัง
ยังครับ
เราไม่ได้มีเวลาทั้งวันนะเดี๋ยวหนูต้องเรียนนะลูก
วาดรูปตอนเช้า
เออลามร้องเพราะเว้ย
วาดวาด วาดไป ใช้ มีดอกไม้
ซึ่งเราก็จะไม่เน้นในเรื่องที่ว่า เขาจะต้องอยู่ในกรอบของของการทำงาน แต่เราใช้วิธีการก็คือทำยังไงเด็กถึงจะมีฉันทะในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรถ้าถ้าเขามีมีความรักในการทำงานเนี่ย ผมก็คิดว่า เยาวชนหรือเด็กที่เราได้ไปแบ่งปันเขาเนี่ยนะเขาก็จะมีวิถีวิถีการในชีวิตของเขา